เราจะสร้างบ้านให้ลูกชายเราทุกคน
ท้องกับใครอ่ะ
เขาตั้งท้องมาประมาณ เจ็ดแปดปีแล้ว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
สวัสดีค่ะพบกับช่องเอิร์นไดเม่ channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเอิร์นอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้เราจะทำอะไรกันนะ ไม่อยากจะพูด เราจะมาแทงท้องให้คิว อ่ะเธอแทงเรา
เราจะมาทำอะไร
เราแทง
แทงอะไรพูดดีๆแทงอะไร เอาอะไรแทง
เอาอันนี้ไง
เมื่อวานเพิ่งแทงเองแทงมาเยอะแยะ
เมื่อวานเพิ่งแทงเองแทงทำไมเยอะแยะ
อะไรของคิมเนี่ยเรื่องมา บ้าบอ
หมายถึงแทงสนุกโอ้คิดอะไรเขาเพิ่งเล่นสนุกเมื่อวานโอ้คิดไปไกลอะเราอะ
อ๋อ นะ อ๋อ
อ่ามาดีดีดี
ดูเขา
วันนี้เราจะทำอะไร
เราจะทำบ้าน เราจะสร้างบ้านหลังใหญ่โต
แล้วนี่ไม่ใช่บ้านเหรอ
อันนี้บ้านมันคือบ้านของเราต่อมาเราจะสร้างบ้านให้ลูกชายเราทุกคน
ครับ ท้องกับใครอ่ะ
อุ้ยเคยบอกทุกคนเราจะสร้างบ้านให้ลูกของเราหลังใหญ่มากคือเกิดมาไม่เคยทำเลยนะเนี่ยไอ้เจาะๆอะไรนี่ก็ไม่เคย
เอาค่อยบอก ใช่ เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆใช้ยังไงใช้ยังไง
นี่เพิ่งเพิ่งซื้อมา ซีเอฟมาเมื่อกี้ ก็อย่างนี้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านพังแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ้าวแล้วไม่ต้องทำไงนะ
มันก็ไม่รู้
ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ ยังไม่รู้ ไม่รู้ ก็ไม่รู้ไม่รู้ ถามอะไรอีกอะถ้าถามอันนี้จะไปละ
แต่ตอนนี้เราต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะคะเครื่องไม้อะไรทุกคนที่พูดจริงๆนะว่าจะทำบ้านไม่ได้โกหกหรือตอแหลอะไรเลย
มา Yeah.
งั้นไปกันเลยไปไปที่ไปที่ซื้อไม้ใช่ไหม
Yes.
ไป ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านไม้แล้วนะคะนี่เลย กำลังวัดตัดโตเตะอะไรก็ไม่รู้กำลังเลือกไม้นะคะต่อไปเราก็จะไปถึงขั้นทำแบบก่อสร้างบ้านให้ลูกอ่ะทุกคนงั้นรอดูตอนต่อไปเลยแล้วกันไปเลย
ตะกล้องข้างล่าง
เห็นตะกล้องไหมทุกคนดู นอนสบาย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็น
โอ้เต็มคันรถเลยไหมไม่กี่แผ่น
เพื่อลูกเลยนะเนี่ยทุกคน
เพื่อลูกชายเพื่อลูกชาย
เต็มที่บอกเลย
ตอนนี้
ตอน สามสองหนึ่ง
虜になってしまえばきっと。
เอาพูด
ตอนนี้ทุกคนเราซื้ออุปกรณ์มาแล้ว นี่
โอ้
นี่
นี่ไม้
แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สมอง
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สมอง
N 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 N.
แล้วใช้หัว ถูกไหม
อะไรเออเป็นคนทำ
โอ้ทำทำอะไร
งานนี้วัยรุ่นสร้างบ้านไม่รู้จักเหรอ
เขาเรียกแค่ว่าไม่รู้สร้างตัวไม่ใช่เหรอ
กูไงวัยรุ่นสร้างบ้าน
กูไงวัยรุ่นสร้างบ้าน
อันดับแรกเราต้องเอาอันนี้
มาทำอะไรไปแล้วนะ ไปแล้วนะเขาไม่ช่วยแล้วนะ
อย่า อย่า นี่นะคะ
นี่นะครับวางไว้อันนี้เป็นฐาน คนจะได้เข้าใจ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นไม้นะทุกคนใช่มันคือไม้
ใช่ มันคือไม้
ว่างๆมึงไปหัดตรวจสมองบ้างนะ
เรา จะทำแบบนี้
อืม
เออทำตรงนี้
เป็นประตูใช่ไหม
วางไว้ตรงนี้แหละโอ้ตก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 อ่ะสี่ด้าน
ประตู
เดี๋ยวลองทำกันเลยดีกว่า
ลงมือทำไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ ไปลุย ไปเริ่มเลย เราก็วัดกันเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนี่แต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะตัดไม้ตัดอะไรได้เพราะว่ามันดึกแล้วเห็นไหม
เสียงดังก็เลยรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา
มันเสียงดังมัน ใช่แล้วก็ได้แต่แบบว่าวัดทีเดียวพรุ่งนี้แล้วก็ พร้อมตัดแล้วก็
พร้อมลุยเลย
พร้อมลุยยาวๆเลยจ้า
นี่ดู ผมตัดไปเรียบร้อยผมมองเห็นไหม
เอิญวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ไม่เขาทำ
เอิญทำ
เขาทำ
เอิญทำคิวไม่มีหลักฐานอย่ามาพูด
เอิญทำอะไรวะกูเห็นนี่กูเห็นมึงท่านี้ตลอด
เยี่ยม ทุกคนเชื่อใครงานบ้านอย่างเงี้ยเอิญจับทั้งนั้น
เอิญทำอะไรถามหน่อยอะ
ก็นี่ไงวัดเส้น
กี่เซนกี่เซน
อะไรช่องละสามสาม
สามสิบหกช่องละสิบสองช่องละสิบสอง
แผ่นหนึ่งสองฝา เขาเป็นคนทำไง
อ่าโอเค
งั้นพรุ่งนี้นะคะทุกคนเรามาเริ่มงานกันต่อเลยโอเคบ๊ายบาย
ไป
นี่ทุกคน เราตื่นเช้ามาเพื่อทำงานตื่นตั้งแต่แปดโมงเช้า
เอิญทำอะไร
นี่ไงเขาหั่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยหันตรงๆเขาทำเขาทำเองดีกว่ามั้ง เออ
เหลือให้หน้าที่เขาเป็นคนตอกตะปูโอเคไหม
เออเออเออ
อันนี้เธอเป็นคนทำเพราะว่ามันน่ากลัว อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราจะสร้างบ้านให้กับลูกของเราเพราะว่าเราก็ตั้งท้องมาประมาณ เจ็ดแปดปีแล้ว
หืม มันเดือนไม่ใช่เหรอ
อ๋อเก้าเดือนนะ
เออ
เออประมาณเก้าเดือนแล้วอะทุกคน
นี่ทุกคนดูฝีมือผมเป็นไง ไอเออไม่ทำทุกคนมันรู้ เออคุยโทรศัพท์อยู่เลยเนี่ยดูผมทำเองหมดมันไม่ได้ทำเชื่อไหม เชื่อใครเชื่อผมหรือเชื่อมัน ผมต้องนั่งนั่งห่าง เอิญเอิญถ่ายเอิญดิยิ้มสองช่วงยิ้มสองสองนิ้วเออสู้ๆครับ
ทำไม
อันนี้เขาตัดไม้อยู่เมื่อกี้เลื่อยไม่ไหว
เลือก
เมื่อยมือเลยไปซื้อเครื่องมือมาเลย
ดูทุกคนลงทุนซื้อเลยนะเพื่อลูกโอ้โหแบบนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
ดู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 อันนี้ถ้าใครทำไม่เป็นฝึกก่อน
แต่เด็กๆห้ามทำนะคะแบบนี้
ห้ามทำตามนะบอกก่อนว่าอย่าทำตาม
ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะทุกคนนี่มันเป็นแบบว่าตัดง่ายมากเลย
อ่ะดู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 ใกล้ๆก็ได้
แป๊บเดียวจริงๆ
ต้องระวัง
เสร็จ คือตอนนั้นถูไปเกือบ เสียเวลาไปเกือบสองชั่วโมงอ่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราตัดไม้ได้เยอะมากดูแป๊บเดียว ทั้งหมดนี้เอิญตัดเองคนเดียวเลยตบมือให้กับเอิญค่ะ เธอฟอร์มจับเฉยๆเพราะว่าเขาเป็นคนทำเองปกติ
มาไหนเรามาตัดดูดิ
ไม่ตัวเองก็โชว์ฝีมือให้ทุกคนเห็นดิว่าเธอทำเป็นอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เออโชว์ฝีมือหน่อย
ได้ได้ได้ ดูดูดู
เห็นปะมันบอกแล้วว่าเอิญตัดเป็น เมื่อกี้นี่ไม่อยากจะโชว์ step การตัดให้ดูนะแบบว่า ขี้ขี้เกียจขี้คุยอ่ะขี้คุยไม่อยากคุยเยอะอ่ะ
โม้อยู่นั่นแหละ
ไม่อยากคุยเยอะอะ
แล้วมาหน้าอะไรเนี่ยหน้าเขียวหน้าเหลือง
เอา ก็แบบว่า
ไม่เน้นทำเน้นพูดอันเนี้ย
อะไร
จริงเปล่า
เขาทำตลอดเลยตัวเองนี่
เฮ้ยใครก็พาเจาะอย่างนี้มาโอ้โห พังกูหมด
ทุกคนนี่แบบเมื่อกี้ใช่ไหมฝุ่นมันเยอะเกินไงเอิญก็เลยไปแบบว่าไปมาร์กหน้าไว้เพื่อป้องกันฝุ่น <laughs> ไว้
ช่วยก็ไม่ช่วย
อะไรเขาช่วย
มันจะมาร์กหน้าต่อหน้ากูอีก
พี่พักอันนี้เขาเป็นคนทำ
อ๋อเป็นคนทำโอเคเออเป็นคนทำนะทุกคนนะ
เนี่ยทุกคนแข็งแรงมาก
ดูแข็งแรงมากเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเราตอนนี้เราได้ฐานแล้วแล้วตอนนี้เรากำลังสร้างโครงสร้างของ เป็นฐานนี้ปั๊บอ่านึกภาพไหมนึกภาพไหมแล้วก็จะมีหลังคา ยังไม่เสร็จหรอกก็ดูไปเรื่อยๆ
ดูเรื่อยๆนะทุกคนฝีมือพวก เนี่ยจะอัจฉริยะมาก
ฝีมือผมฝีมือผม โอ้ย ทำไมตีเจ็บ ไม่เล่นด้วยแล้ว
ขอโทษขอโทษ
ไปเลย ไปเลยอย่า
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
ขี้เดียด ขี้เดียด
เออ
ไปไป
ไม่ไรอย่ารังเกียจ
ล้างหน้าไป
เออหนูจะทำงาน
เขาจะ เขาจะจ่อ จ่อไม่เป็นนะอย่ามันบัง
ก็บอกแล้วว่าเขาทำนั่นทำนี่ไม่เป็นเขาก็เสียใจไปนะถ้าพูดแบบเนี้ย
โอ้ก็เต็งทำเสร็จแล้วพอแล้วเต็งเหนื่อยแล้วมาเขาทำช่วยเนาะ โอเคไหม
ก็ได้
เออไปกินน้ำซะ อันนี้คือแบบว่ายังไม่เสร็จดีนะแต่พร้อมนอนแล้วอ่ะดูดิ มันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะเพราะว่าผมไม่ใช่ช่างที่แท้ทรูก็เริ่มได้อยู่นะเนี่ยดูดิ
เออไม่เลวเลยฝีมือขนาดนี้คือสุดยอดมากเขาเนี่ย
เนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ยที่จะจับสว่านเนี่ย
เธอพูดแบบนี้แหละเขาบอกกี่ครั้งแล้วไงว่าเขาเป็นคนทำ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค เอิญทำหมดนี่เลยทุกคนเป็นไง
นอนนะ ใช่ไม่งั้นเขางอนนะ
ฝีมือของผู้หญิงตัวน้อยๆขนาดเนี้ยทำได้ยังไงอ่ะดูดูก็รู้ว่าใครทำใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่จะล้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปล้างหน้ากันนะเดี๋ยวรีบมาหานะ
อ่ะทุกคนนี่ตอนนี้ผมก็สร้างรากฐานเรียบร้อยแล้วเอ้ยเอิญก็สร้างรากฐานเรียบร้อยทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่มันก็ สวยอยู่ผมว่าโอเคอยู่เดี๋ยวเราจะสร้างหลังคาแล้วก็จะเป็น สองชั้น เราดูเราติดตามเราดูเลยไปดูต่อ
แรมโบ้รู้ไหมเนี่ยว่าคนเขากำลังสร้างบ้านให้ลูกเนี่ย
เป็นไงบ้านสวยไหม สวยลูกสวยสวย แน่นอนอยู่แล้ว
นี่ทุกคนก็คือจะเป็น
ไปนอนนี่นอนโชว์ได้นอนโชว์
อันนี้ก็จะเป็นนอนนอน
นอนโอ้ นอนแค่นี้เอาแค่นี้พอ
เอาแค่นี้เหรอลูก
เอาแค่นี้พอ
แล้วทีนี้เราก็จะขึ้นอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมเธอ
เป็นบันได
เป็นบันไดขึ้นมา
อันนี้ไม่รู้ว่าแข็งแรงหรือเปล่านะแต่ก็จะลองดู อันนี้เอาไว้เป็นบันได
ฮะ
เป็นบันไดขั้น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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้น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 มาอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็น
บันไดนี้เราจะเหยียบขึ้นได้ใช่ปะ
แต่เอิร์นเหยียบขึ้นไม่ได้ จะขึ้นทำไมบ้านหมา
โอ้ คน
เป็นหมาไง
ตอนนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงนั่นแหละนะทุกคนคือบ้านก็ยังไม่เสร็จเราจะเสร็จเมื่อไหร่ เราตั้งใจ
ไม่รู้
เราตั้งใจไว้หนึ่งวันคือเสร็จเลยงั้นก็เดี๋ยวเอิญนั่งนอนรอแล้วกันนะ
อืมนอนซะนอนซะ
ทำบ้านเสร็จแล้วค่อยจ่ายขอนอนก่อนนะคะ test test test
อะไรเนี่ยไม่ใช่บ้านคนเดี๋ยวละเนี่ย
เอาวะ เห็นยังเชื่อยัง อืม อืมอืม
อ๋อ เฮ้ย โอ้ยต่ออันเดียวทำเป็นคุย
อะไรที่รักเขาก็ตอบมาหมดป้าแค่ไม่ถ่ายคลิปให้เห็นเขา
ไม่เขาบอกว่าเขาอะต่ออันเดียวแล้วเขาทำเป็นคุยเยอะ
โอ้เธอชอบโม้เรื่อยๆเลยต่อไป
ใครจะมาเก่งเท่าแฟนเขาอะเนาะ
จริงเหรอ อย่าเอามา หวานอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เขียนได้ไหม
เขินอะไรหรอ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเอามา
อ่ะถือ
อันนี้นะทุกคนมันจะเป็นหลังคาบ้าน เป็นแบบ slope ปลายพุ่ง
กดไปทุ่งด้วย
เออ เนี่ยข้างบนปลายพุ่งนี่นะ เป็นไงเราหาวัสดุจากธรรมชาติที่มีแต่ไม้ มันเป็นอะไรที่เลิศประเสริฐศรีบดีเด็ดแสงอยู่แล้วทุกคนเข้าใจป่ะมันเป็นงบที่แบบไม่ต้องซื้ออะไรเยอะแยะมากมายก็สามารถทำบ้านได้ สามารถทำอะไรได้เองง่ายๆตามสไตล์เอิร์นไดเม่นะคะไป อุ้ยอุ้ยลุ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 ย
อะไร
มันจะร่วงนะสิ แรมโบ้เนี่ยทุกคน มันเฝ้าเฝ้าบ้านตัวเองเหมือนรู้ว่าว่าตอนนี้จะได้บ้านเนี่ย อะไร
อะไร
หนูจะถามว่าถ้าตะปูมันถ้าเอิญเอาค้อนแบบว่าทีนี้มันโดนมือเขาอ่ะตัวเองจะดูแลเขาได้ไหม
ดูแลได้ ถึงเขาอ่ะ จะไม่ใช่ผู้ชายที่ในอยู่ในนิยายนะเว้ยแต่แค่เนี้ย ก็ดูแลมึงได้นะเว้ย
君の虜になってしまえばきっとこの。
อะไร มาเขินอะไร
เฮ้ยโดนโดน เอาละเอาละโอ้ยมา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 
แล้วมาทำให้หนูเขินทำไมล่ะ
มาเร็วมา
No.
คือตอนเนี้ย มาดูบ้านหนู นะเอิญทำเก่งมากเลยทุกคนดูดิสวยดู
โอ้โหนี่ทุกคนเราได้เราได้แบบนี้ไปจะเป็นหลังแล้วนะ และทีนี้เราก็จะทำบันไดขึ้นมาที่จะเป็นแบบให้แรมโบ้ขึ้นไปสอง
สองชั้นน่ะน้องนั้น
ให้มันเป็นสองชั้นอ่ะเพราะว่าแรมโบ้ชอบแบบอารมณ์แบบสองชั้นมากแรมโบ้เป็นหมาที่แบบว่าชอบปีนบนรถชอบปีนบนที่แบบว่ามันสามารถที่จะยืนขึ้นได้อ่ะ
ดื้อ ไปเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้พอแล้วมันนี้มืด
ใช่เพราะว่ามันมืดแล้วทุกคนมันดึกแล้วอ่ะเรา
เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขา
ใช่เราไม่สามารถที่จะทำดึกๆได้งั้นพรุ่งนี้เริ่มต่อ
เราเดินต่อเมื่อยมากเลยมือแดงเลย
โอเค
มือแดงเลยอ่ะ
ที่รักถึงเธอจะมือแดงแต่วันนี้ไม่เป็นไรนะเขาจะดูแลเธอเอง เขาจะดูแลเธอเอง
มันย้อนย้อน
เอ้า
มันย้อนแย้งเลย
โยนยังไง
อันนี้คือคำคมหรืออะไรเนี่ย
ถึงเธอจะมือแดงแต่ไม่เป็นไรนะ
แต่เขาจะดูแลเธอ
เออแต่เขาจะคอยดูแลเธอเอง
อืม โอเค
อะไร
อายุ
อะไร
อายุไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบายง่วงแล้ว
นี่ก็วันที่สามของเราแล้วนะทุกคนสำหรับการทำหักคฤหาสน์หลังใหญ่ของกับแรมโบ้ของกับลูกชายของเราดูพื้นฐานตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็จะแต่มันยังขาดเรื่องการตกแต่งตอนนี้ทำบันไดนะนี่บันไดก็ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วแหละแล้วก็มานั่งทำบันไดกันบันไดตรงนี้จะเอาไว้ข้างๆก็จะเป็นฐานขึ้นมาทุกคนเข้าใจป่ะยกขึ้นได้ยังยัง
ได้
นะ นี่บันได นี่แรมโบ้ก็จะได้เหยียบขึ้นไปแบบนี้นะทุกคนอันนี้จะขึ้นเป็นชั้นสองนะตึงปึ๊บแล้วทีนี้เราจะมีปูขึ้นอีกโอ้ยเหลืออีกเยอะเลยอ่ะทุกคนไปเราดูงานต่อไปของเราว่าเราจะทำแบบไหนกันต่อ
ก็ดูเอาอะครับเป็นไง สองชั้นดูถามว่าแข็งแรงไหม ผมยังนั่งได้อะไงเนี่ยชั้นสองไม่มีอย่างนี้เลยไอโบขึ้นมาก็สไลด์ <laughs> สไลด์ลงมาเลย ไปเดี๋ยวเราสร้างต่อสร้างอันนี้คือสร้างบันไดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนดูแข็งแรงไหมก็ นิดนึง เอ้ยแต่เหยียบได้เพราะว่าแค่หมาแค่หมาขึ้นนะไม่ใช่คนขึ้นนะเนี่ยผมยืนไปเหยียบให้ได้ นะ แข็งแรงไม่แข็งแรงอ่ะคนเหยียบไม่หักแค่นี้ก็พอแล้วแต่หมาเหยียบหักแต่หมาเหยียบหักล้มเลย จิตจิดื้อดื้อ <laughs> นี่ไว้ทุกคนผมจะแกล้งเอิญเมื่อกี้เอิญมันอยู่ในห้องน้ำเสร็จผมดูนี่คืออะไรรู้ไหมโค้กเมนทอสผสมกันเป็นระเบิดปู เอิญเอิญเอาโค้กให้หน่อยอยากกินโค้กอ่ะเนี่ยเขากำลังเจาะเนี่ยเจาะไม้อยู่
เอาแล้วทำไมไม่เทเองอะเนาะ
เออเทให้หน่อยเขาอยากกินน้ำเขาหิวน้
เขาก็ทำงานไม่มีน้ำแข็งอ่ะทำยังไงอ่ะ
ำน้ำแข็งอะไร เฮ้ย โอ้เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
คิว คิวเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย
One hour later.
เดี๋ยวทีนี้จะเป็นขั้นตอนของการทาสีบ้านแล้วนะคะเพราะว่าก็จะให้คิวขึ้นฐานรอไม่งั้นไม่เสร็จแน่ๆต้องเลยต้องทาสีไปเลยแล้วกัน นะ อันนี้ก็ดูดฝุ่นเพื่อจะไม่ให้สีเกาะ โอเคค่ะทาสีเลย โอ้ยคิว ก็เป็นคนตกใจง่ายคิวก็น่าจะรู้ คิวก็เล่นแต่แกล้งเขาอยู่นี่เลยอะ น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนตกใจง่ายอะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเคลือบเงานะทุกคน ขามันจะเยอะ อะไร เคลือบเงา นี่ กลิ่นแรงมากทุกคนบอกเลยกลิ่นคือแบบ
น้ำยาทาเล็บ
เออกลิ่นเหมือนน้ำยาทาเล็บเลยอ่ะเขามันเรียกว่าอะไรวะ คี
โทนเนอร์
โทนเนอร์อะไรคีอะไร จักวะ
เอ้าก็โทนเนอร์ได้เหรอ
รู้จัก
ไม่ใช่เหรอ
อะไร มันชื่อเออนั่นแหละเคียเตอร์ เคียเตอร์กันมา
ไหนวะ ชื่ออะไรนะ
คือเอาง่ายๆนะมันเคลือบให้เงาอ่ะทุกคนเนี่ยที่เอิญเคลือบเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อแลกเกอร์
เออแลกเกอร์
แลกเกอร์
ที่เคลือบให้เงาเพราะว่าแรมโบ้อ่ะมันชอบกัดไม้ทุกคนแล้วทีเนี้ยเผื่อมันมีกลิ่นแบบ
ถ้ามันมีกลิ่นแบบไม่อยากกินไม่อยากดม
เออเผื่อเป็นกลิ่นเหม็นๆแล้วแรมโบ้จะไม่อยากกัดดมอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเลือกที่จะเออเคลือบเอาดีกว่า
เด้ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน easy
น้องเห็นบ้านได้ชัดๆเลย
ง่ายๆเห็นไหมอ่ะเราดูข้างล่าง ผมก็ยังอยู่ได้เคยการันตีแล้วเหลือเฟือเหลือเฟือ
ลอง <laughs> อ้าวคิวหายไปไหน
เหลือเฟือครับที่เหลือเยอะแยะ
มา ต่อไปเราต้องตกแต่งห้องนะคะ
อ้าวเฮ้ย
อะไร
เขาอยู่ข้างใน
เออกูรู้
เอ้า
นี่นะและทีนี้พอตอนเช้าเราก็เปิดม่านให้เขา แบบง่ายๆนี่
คิมินะเตอร์ตะเกอ
โอ้
คือเหนื่อยมากเลยทำประมาณกี่วันสามวัน
วัน ไหนเธอลองให้แลมโบ้ขึ้นข้างบน
โบ๊ะ โบ๊ะ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
อันนี้เราไม่กล้า เราไม่กล้าที่จะตกแต่งอะไรเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแลมโบ้มันกัดมันเป็นหมาชอบกัดมาก
โบ๊ะ มา มา เดี๋ยว
มาลองอุ้มก่อน
กลัวกลัวกลัว
เขายังไม่เคยขึ้น
ไม่เอาแค่ตรงขึ้นให้มันขึ้นเองให้มันขึ้นเอง
เอาลูกขึ้นไปดู
มาพ่อเร็วมามาพ่อเร็ว
ไปขึ้นไปหาพ่อเร็ว เอาใหม่เอาใหม่ลูกฝึกขึ้นก่อน
อ่า test test อ่าค่อยขึ้นอ่าค่อยขึ้น
เออต้องฝึกเขาขึ้นก่อนว่าเขายังไม่เคยขึ้นบันไดเลย
อ่าขึ้นมา ขาขึ้นฝั่งนี้อ่า
เออ
ขึ้นมาขึ้นมาขาขึ้นฝั่งนี้
เออ
เออ
เอออ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมาตรงนี้
เห็นแล้วอ่ะค่อยๆขึ้นนะค่อยๆขึ้น อย่าขึ้นทีละนิดทีละนิดอย่าขาสั่นลูกอย่าขาสั่นลูก
นี่ขาสั่นเบาๆจริงจับสองมือมันจะสั่น
เอาขึ้นเออ
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ได้ว่ะ
อุ้ยทุกคนคือแบบบ้านสวยมากเลยจริง
งอดูดูยืนยืนยืนหล่อยืนหล่อครับ
ๆปิดม่านปิดม่าน
ไม่กล้าลงไม่กล้าลงเอา
นอนไหม
เฮ้ยถือว่าได้เนี่ยปล่อยมือเลยเนี่ยแข็งแรงนะเนี่ยถือว่าแข็งแรง
แทนแทนแทน
ดู
อันนี้อันนี้คือมุมห้องแรมโบ้จริงๆเลยเว้ยอาจจะมีล้ออะไรก็อย่าไปสนใจนะเราสนใจมุมสวยๆมุมนี้ ว้าวไหน ลองเข้ามานั่ง
อ่ะนอนเลยนอนเลย
บ้า
ไม่เจ้าของห้องไม่เจ้าของห้องเฮ้ยโอ้เออดูพระเอกเลยอะ
นอนเป็นพระเอกเลยนะเราจะปิดม่านให้กับเวลาแรมโบ้
ไปถึงแล้วนอนหมดแล้ว
เรามาส่งแรมโบ้นอนใช่ไหมเราก็จะปิดม่านให้กับเขาอย่างนี้แต่แรมโบ้มีพัดลมนะห้องเขาจะมีพัดลม ไหนลูกลองเข้าห้องนอนดูสิ
อ่ะเข้าห้องก่อน
มันบอกยังไม่ถึงเวลานอนหนู
นอนลงนอนลงนอนลง
ยังไม่ถึงเวลานอน
อ่ะนอนลงนอนลง
แต่เราไม่เชื่อเลยนะว่าเราได้
เนี่ยคิดสภาพเลย ทำได้ยังไงเออทำได้ยังไง เออเก่งนะ
เดี๋ยวขึ้น
เอาเหยียบได้ไหมล่ะเหยียบได้เหยียบได้แข็งแรง
Okay.
นอนเลยดู
แกะแกะ
แข็งแรงแค่ไหน
เอาลงมา
พอแล้วเดี๋ยวหัก
แรมโบ้ลองขึ้นลูก
ด้านบนเลย
อ่ะลองขึ้นฝึกขึ้น
เอาขึ้นต่ออีกเอาขามันสั่นนะเนี่ย
มันยังไม่เคยไง
ขาสั่นขาสั่น
อ่ะขึ้นไป
ขึ้นมา กลัว
มันจะลงอย่างเดียวเลย
ไปขึ้นมา
ลองดูมันไม่กลัวมันยังไม่เคยขึ้นที่สูงสูงเคยแต่แบบเข้ามอไซค์
เนี่ยแค่มอไซค์ตรงนี้มันพอได้
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรกับแรมโบ้
เต็มที่มากเลยเหนื่อยมาก
สามวันเต็มๆอ่ะทุกคนพูดจริง
ๆคนก็เยอะด้วยนะเนี่ยตากล้องก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยทุกคนตากล้องยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วขาก็อย่างเงี้ยขายืนอย่างเงี้ย
ๆโอเคงั้นก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you again tomorrow.